ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวเอ็นคอนเนอะพี่มด
ใช่ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยวันนี้ที่ใส่ชุดอะไรพวกนี้เนี่ย
วัน โอ้ วันนี้มันทำอะไรทำบุญครบรอบ16 ปีบริษัท
เอ็นคอนครบ16 ปีแล้วเหรอโอ้โหเร็วมากเลย
ใช่ใช่ใช่ วันนี้ก็จะมีพิธีสงฆ์
ค่ะ
ช่วงเช้าครับ
ค่ะ
ก็มีรับประทานอาหาร
ค่ะ
กันแล้วก็ช่วงสายๆหรือบ่ายๆก็จะมีปาร์ตี้นิดหน่อย
ปฏินิดเดียวเองเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับ
นิดเดียวนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันว่างานบรรยากาศข้างในภายในเป็นยังไงบ้างนี่ประมาณกี่โมงแล้วพี่มด
ครับ 8 โมง
8 โมงใช่ไหมนู่นลองแพนกล้องไปทางนู้นอีพวกที่เพิ่งมาเนี่ย
กว่าๆแล้วครับจะ 9 โมงแล้ว นี่เขาเดินทางมาจากน่าน
แต่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะพี
อืม เอาเหรอเดินมาคืน
่ ดู
สงสัยหลงทางหลงทางหลงทาง
พวกมันเพิ่งมา
หลงทาง หลงทาง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างในกันว่ามันจะมีความสนุกสนานมีอาหารอะไรบ้างอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะพี่มดไปเลย
ครับ ใช่
It's the one and only D-O Double G.
โอ้ร้อน มาโอเคค่ะอันนี้เป็นในส่วนไหนอะพี่มด
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอะไรโต๊ะ
ไหว
ไหว้โต๊ะไหว้ครับ
้ ค่ะ
กลางแจ้งอันนี้กลางแจ้งครับ
เหมือนเดิมทุกปีเนาะ
ใช่
แล้วก็จะมีโต๊ะ ถวายไข่เนาะ
ใช่ครับ ข้างใน จะมี
ไข่แล้วก็บายศรีเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นศาลพระพรหมแล้วก็ตายายแล้วก็ศาลเขาเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบริษัทครับ แล้วก็มีองค์พญานาคครับ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ได้
ว่ามีใครมากันบ้างแล้วใครยังไม่มาอะไรยังไงเดี๋ยวเราให้พี่มดพาไปดูกัน
ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
คุณเอกคะวันนี้บรรยากาศครบรอบ16 ปีเอ็นคอน
ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างที่มาข้างในอบ
อบอุ่นค่ะ
อุ่นใช่ไหมคะโอเคอบอุ่นจนร้อนเลยไหม
อืม
อบอุ่นอาหารการกินก็อร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมากเลยเหรอ
อิ่มอยู่ที่นี่ไม่เคยได้หิวเลยค่ะ
วันนี้เมาไหมเนี่ยเมาไหมเนี่ย
โอ้ยวันนี้คิดแป๊บนึง
คนนี้เป็น staff ของเอ็นคอนที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วเนาะอยู่กันมานานแล้ววันนี้มีอะไรจะอวยพรเอ็นคอนไหมคะ
ค่ะ ก็ขอให้เอ็นคอนได้งาน พันล้านเลยนะคะ
พันล้านเลยเหรอ
พันล้านเลยค่ะ
พันล้านแล้วไง
พันล้านก็
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกยิ่ง
แต่ว่าซื้อหลังคาเอตลอดนะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นางรำนางรำ เดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้ก็ห้องอะไร นางรำครับ ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมอยู่ เดี๋ยวก็จะมีพิธีด้านหน้าครับ ไปอะไรรำด้านหน้า อันนี้ก็มีการซ้อม เตรียมจังหวะกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครบรอบ 16 ปี เจอกันอีกแล้ว วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ยินดีครับ 16 ปีแล้วนะครับเอ็นคอนเดินทางมาก็ไม่นานนะครับ แล้วก็ หวังว่าคงจะต้องเดินทางไปต่อนะครับ วันนี้ก็ 16 ปีเอ็นคอนก็ยินดี น้องๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันมาแล้วก็ขอยินดีต้อนรับแขกๆทุกคนที่จะเข้ามาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะช่างแบงค์วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างกับการครบรอบ 16 ปี
รู้สึกดีครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็นคอนนะครับ
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วนะ
6 ปีแล้วครับ
เข้าปีที่ 6 แล้วเนอะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ อยากให้ช่างแบงค์อวยพรเอ็นคอนหน่อย
ก็ ขอให้บริษัทนะครับ เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับผมมีงานเข้ามาเยอะ
ปีนี้เท่าไหร่นะ ปีนี้ 1,200 ล้าน
ใช่ครับๆปีหน้าก็คูณ2ครับ
ปีหน้าเท่าไหร่ คูณ2
ครับผม
ไหวเนาะ
ไหวครับไหวทีมงานเราพร้อมอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะช่างแบงค์ค่ะ ไปเจอคนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะช่างบอย วันนี้ครบรอบ 16 ปีค่ะ อยากอวยพรอะไรเอ็นคอนบ้าง
ก็ในวาระครบรอบ 16 ปีนะครับ ขอให้เอ็นคอนก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีงานเยอะๆต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ อยู่มากี่ปีแล้วนะ
อยู่มา 6 ปีแล้วครับ
โอเค ให้คุณนิกพูดถึงเอ็นคอนบ้าง อยากอวยพรอะไรเอ็นคอนบ้างให้คุณครู
ขอให้เอ็นคอน น่ารักแบบนี้และมีงานเจริญรุ่งเรืองไปตลอดเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้แม่เจ้านายนะคะ แม่อยากให้อวยพรบริษัทหน่อยค่ะครบรอบ 16 ปี
ค่ะ วันนี้เป็นวันดีวันครบ รอบ 16 ปีของ ENCON and Build นะคะ ของลูกเอ ลูกกุ้ง ลูกแก้ม ลูกข้าวและของพนักงานทุกคน ร่วมทำงานกันมา 16 ปี ก็ขอให้บริษัท ลูกๆ ทั้งพี่เอ พี่กุ้ง พี่แก้ม พี่ข้าวพร้อมพนักงานทุกคนมีความสุข ขอให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปนะคะลูก
ค่ะขอบคุณนะคะแม่
จ้าโอเคลูก
สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะครบรอบ 16 ปีมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจและยินดีค่ะ
อยู่มากี่ปีละ
เข้าปีที่ 4 ค่ะ
อ๋อ อยากให้อวยพรเขาหน่อยอะไรนะ
ขอให้ร่ำรวยและก็เจริญเจริญค่ะ
ค่ะ น้องเกดมั่ง
ค่ะ ก็ขอให้เอ็นคอนมีงานเข้าไม่ขาดสายเลยนะคะ
ค่ะ ปีนี้กี่ล้านนะ
ปีที่ 3ค่ะ
ไม่ปีนี้มียอดขายเท่าไหร่1,200 ล้าน ปีหน้าเอาเท่าไหร่
2,000 ล้านค่ะ
2,000 ล้าน ทีมงานพร้อมเนาะ
พร้อมสุดๆจ้า
โอเค อยู่ด้วยกันปิด10-20 ปีไปเลยเนาะ
แน่นอนค่ะ
fighting นะ
Fighting
โอเค สู้นะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะช่างป๊อก วันนี้ครบรอบ 16 ปี อยากให้พูดความรู้สึกที่อยู่มาแล้วก็ให้อวยพรเอ็นคอนหน่อยค่ะ
ก็ขอให้เอ็นคอนมีงานเยอะๆครับ
ค่ะ
ขอให้เอ็นคอนร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ
ผมก็จะได้ มีกินมีใช้ไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พวกเราเนาะ
ปีนี้1,200 ล้าน ปีหน้าเอากี่พันล้านดิ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเอาเป็น infinity ไปเลยเนาะ
ๆใช่ครับ ไปเรื่อย
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะช่างป๊อกขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกียงวันนี้อยากให้อวยพรเอ็นคอนครบรอบ 16 ปีหน่อยค่ะ
อ๋อเอ็นคอนจริงๆเราอยู่กับเอ็นคอนมาตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับ
ค่ะ
เห็นการพัฒนาการที่เติบโตของเอ็นคอนแล้วก็เห็นความ มุ่งมั่นของ CEO นะครับคุณพี่เอนะครับก็เจริญก้าวหน้ามาด้วยดีโดยตลอดนะครับ ผ่านช่วงจังหวะร้ายๆมาช่วงโควิดมา ปีนี้ก็ขอให้เอ็นคอนเจริญรุ่งเรืองนะครับ ได้ข่าวว่าได้งานใหญ่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ งานรวดเร็วไม่มีปัญหานะครับ ประสบความสำเร็จดังที่ใจหมาย ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ปีหน้าเจอกันปีที่ 17 ของเอ็นคอนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เกียงมากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่นกวันนี้ครบรอบ 16 ปีอยากให้พี่นกอวยพรเอ็นคอนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็10มาถึง16 ปีแล้วนะคะ ก็มาแสดงความยินดีเกือบจะทุกปีเลย ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ให้แบบ งานที่ได้เข้ามาเนี่ยราบรื่น
ค่ะ
ก็ถือลูกค้าน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ให้ทำอะไรก็ง่ายประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
พร้อมจะอยู่เคียงข้างเอ็นคอนค่ะ
ค่ะพี่นกเป็นทั้งเพื่อนเจ้านายแล้วก็เป็นทั้งซัพพลายเออร์ที่ดีของเรานะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่นกที่อวยพรค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตีวันนี้ครบรอบ 16 ปีเอ็นคอนอยากให้อวยพรเอ็นคอนหน่อยค่ะ
ได้ก็เอ็นคอนบริษัทดีฮะ ดีมากๆ
ค่ะ
องค์กรดีทุกอย่างดีขอให้เจริญเจริญ
ค่ะ
ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเป็นองค์กรที่แข็งแรง
ค่ะ
อย่างนี้ตลอดไปครับผมครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่เอกคะในวาระที่คือครบรอบ 16 ปีอยากให้อวยพรเอ็นคอนหน่อย
โอ้โห เรื่องของวันอวยพรแหละถ้าไม่ต้องเลย เพราะเอ็นคอนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองทุกปีทุกปี
ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
16 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่ปีแรกนะครับเจริญมายิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ประมาณว่า ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้
ค่ะ
เอ็นคอนเจริญเป็นหมื่นเท่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะนายเอ๋ขอบคุณค่ะ
จับโจรได้หนึ่งคนครับ
ที่เมืองเขาเรียกว่าของสิริมงคล
<laughs>
เขาเรียกของสิริมงคลจ้า ทันทีแล้วถ่ายกับคนเดียวอย่างนี้ เขารู้เลย
หยิบไม่พักเลย